ถ้าคุณนั้นยังพูดว่าฉันอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้น แต่ลึกๆแล้วกลับรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร เสียงที่จักรวาลได้ยินนั้นไม่ใช่คำพูดของคุณ แต่มันคือความรู้สึกจากข้างในที่คุณปล่อยออกไปทุกวัน เพราะจักรวาลนั้นไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณพูดด้วยปาก แต่มันจะสะท้อนกลับสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่จริงๆ ทุกๆวินาที พลังจากหัวใจของคุณคือภาษาที่จักรวาลเข้าใจชัดเจนที่สุด สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอป้านำความรู้เรื่องของกฏแรงดึงดูดของอับราฮัม ฮิกส์มาฝากกันนะครับ หัวข้อเสียงของพลังงานที่จักรวาลเข้าใจ ก็คือความรู้สึกของคุณ จากหนังสือขอแล้วจึงจะได้รับ แนวคิดนี้ครับพูดถึงจักรวาลเนี่ยไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณพูด แต่มันตอบกลับความรู้สึกจริงๆที่คุณสั่นสะเทือนอยู่ทุกๆวินาที มาฟังกันครับว่ารายละเอียดในหนังสือเล่มนี้มีอะไรกันบ้าง ข้อหนึ่งครับ ความรู้สึกคือภาษาแห่งจักรวาล อับราฮัม ฮิกส์บอกว่า แม้คุณจะพูดว่าฉันมีความสุข แต่ในใจคุณนั้นก็ยังเจ็บปวด รู้สึกขาดแคลน ยึดติดกับอดีต จักรวาลก็จะดึงดูดความขาดมากกว่าความมั่งมีและความสุข เพราะความรู้สึกนั้นคือภาษาที่แท้จริงที่ส่งออกไปยังจักรวาล พลังงานจากความรู้สึกนั้นจะแผ่ออกไปเป็นคลื่นที่ทรงพลังที่สุด ความรู้สึกคือพลังงานที่ถ่ายทอดออกไปก่อนคำพูด จิตใต้สำนึกจะฟังแต่ความรู้สึกไม่ใช่ประโยค เวลาที่คุณรู้สึกแย่มันก็ฟังแบบนั้นครับ เวลาที่คุณรู้สึกดีมันก็ฟังแบบนั้นครับ มันไม่ตัดสินว่าเรื่องนี้ดีหรือว่าไม่ดี อันนี้อ้างอิงจากหนังสือจิตใต้สำนึกนะครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยไม่มีหน้าที่แยกแยะว่าอะไรดีและไม่ดี ถูกหรือว่าผิดครับ จักรวาลแค่แปลคลื่นตามที่คุณรู้สึกไม่ได้แปลคำ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคำพูดอะไรก็ตามนะที่คุณพูดบ่อยๆ แต่คุณเนี่ยบวกกับอารมณ์ความรู้สึกด้วย อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่มีพลังที่ชัดมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคำพูดไม่มีผลนะครับ เพียงแต่ว่าคำพูดที่ไม่มีอารมณ์ หรือว่ามีอารมณ์น้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีผลกระทบในเรื่องของคำสั่งจักรวาล แต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจตนาการคำพูดการกระทำคุณใส่ฟีลลิ่งหรือว่าความรู้สึกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นคลื่นแห่งความรู้สึกที่เป็นกุญแจไขประตูจักรวาลครับ เช่น คนที่กลัวว่าจะไม่มีเงินจะยากจน มักจะพูดเรื่องรวยใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ยในใจก็รู้สึกขาด ทั้งหมดนี้ครับ มันไม่สนใจว่าคุณเนี่ยพูดว่าอยากจะรวยนะ แต่มันจะยิ่งดึงดูดความขาด เพราะคุณรู้สึกว่าโอเค คุณขาด คุณอาจจะพูดว่าฉันเย็นชา แต่คลื่นที่ส่งออกไปก็คือไออุ่น จักรวาลก็จะตอบกลับด้วยความอบอุ่นครับ ข้อสอง สิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำๆและบ่อยที่สุด มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับครับ ชีวิตที่คุณมีในวันนี้ไม่ใช่ผลจากสิ่งที่คุณพูดกับผู้คน แต่มันมาจากความรู้สึกที่คุณพูดกับตัวเอง พูดกับคนอื่น พูดกับสังคม และโซเชียลมีเดียครับ บางครั้งเคยเป็นไหมที่คุณดู TikTok นะโซเชียลมีเดียก็ได้ และคุณก็เผลอด่าใครบางคนในโซเชียลนั้น ความรู้สึกเนี่ยยิ่งเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน แม้จะเพียงเล็กน้อย มันก็สะสมเป็นคลื่นที่แรงเท่านั้นครับ และถ้าเกิดว่าคุณสะสมคลื่นนี้ มันก็มีปริมาณที่ใหญ่มากขึ้นครับ มันก็จะดึงดูดเร็วเท่านั้น คำถามครับ แต่ละวันเนี่ยคุณสะสมคลื่นอารมณ์ความรู้สึกอะไร โดยเฉพาะจากโซเชียลมีเดียครับ ความรู้สึกที่วนซ้ำๆย้ำๆเป็นระยะเวลาที่นานมากพอ มันคือแม่เหล็กหลักของชีวิต อารมณ์ที่ถูกฝึกบ่อยๆ ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว มันจะกลายเป็นความจริงครับ มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่คุณไม่รู้ว่าคุณดึงดูดมันมาเอง จิตใจของเราเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรดีหรือว่าร้ายครับ มันแค่ทำซ้ำและให้ผลลัพธ์ซ้ำๆในสิ่งที่เรารู้สึกบ่อยๆ ความถี่ที่สูงกว่าคือความรู้สึกที่จริงแล้วก็มีพลัง หากคุณนั้นรู้สึกผิดกับตัวเองซ้ำๆ ชีวิตก็จะพยายามหาเหตุการณ์ครับมาลงโทษให้คุณเนี่ยเสียใจ เจ็บช้ำน้ำใจอยู่เรื่อยๆครับ ข้อสาม จงระวังความรู้สึกที่ขัดแย้ง หลายคนพูดกับว่าอยากประสบความสำเร็จจังเลย แต่ในใจเนี่ยก็กังวลไม่มั่นใจ กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าคนจะไม่รัก นี่คือความรู้สึกที่ขัดแย้งจริงๆ กับสิ่งที่คุณปรารถนา และมันคือสิ่งที่ชะลอ หรือแม้แต่ต่อต้านแรงดึงดูด อับราฮัม ฮิกส์บอกว่าความขัดแย้งภายในคือเบรกของพลังงานทั้งหมด จิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่แยกความจริงกับความกลัวหรอกนะครับ สิ่งที่เรากลัวนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่จิตใจให้พลังงาน จำหลักการนี้ง่ายๆครับ อะไรก็ตามที่เราโฟกัส สิ่งนั้นจะมีพลังขยายใหญ่ เมื่อพลังสองขั้วเนี่ยมันสู้กัน ความฝันก็เลยไม่ขยับครับ หลายครั้งเนี่ยเรามีความฝันยิ่งใหญ่นะครับ แต่ความกลัวเนี่ยก็มีพลังยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน พอมันสู้กันเนี่ยความฝันชอบแพ้จริงไหมครับ เช่นบางคนเนี่ยอยากจะมีคู่ชีวิตแต่ก็กลัวจะโดนทิ้ง ความกลัวเนี่ยจะส่งสัญญาณโดนทิ้งออกไปตลอดเวลา ทำให้คุณอาจจะทะเลาะกับคู่รักบ่อยๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ ข้อสี่ครับ ความรู้สึกเนี่ยคือเข็มทิศบอกคลื่นความถี่ของคุณ อยากรู้ไหมครับว่าคุณกำลังดึงดูดอะไรในตอนนี้ ไม่ต้องดูคำพูดหรอกครับ ให้ดูอารมณ์ความรู้สึกในตอนนี้ หากผลลัพธ์ที่คุณเป็นในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ดั่งใจ เช็คด่วนครับ ความรู้สึกตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ถามตัวเองบ่อยๆครับ จนกว่าจะได้คำตอบ ไอ้เจ้าความรู้สึกที่คุณรู้สึกเนี่ย เมื่อคิดถึงอะไรก็ตาม คนรัก เป้าหมาย สุขภาพ การงาน การเงิน คุณอาจจะเช็คแบบนี้ทุกวันก็ได้นะครับ เวลาที่คุณรู้สึกเฟล รู้สึกนอย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเบาสบาย อบอุ่น แน่นอนครับคุณจูนคลื่นตรง ถ้าคุณรู้สึกหนักหน่วง ตึง กังวล อันนี้คือคลื่นที่ต่อต้านนะครับ จิตใจที่นิ่งแล้วก็อุ่นเนี่ยคือสัญญาณว่ากำลังตรงคลื่น หากคุณรู้สึกเครียด กดดัน ไม่เป็นตัวเอง อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร หากมันเป็นไปในความรู้สึกเชิงลบ ต้องรีบย้ายโฟกัสแล้วล่ะครับ ความกลัวลังเลสงสัยแล้วก็ไม่แน่ใจเนี่ยมันเป็นคลื่นแรงต้าน ความมั่นใจเนี่ยคือคลื่นที่เร่งการ manifest ความรู้สึกคุณเนี่ยไม่เคยโกหกแม้ปากจะบอกว่าฉันไม่เป็นไร แต่แน่นอนครับว่าความรู้สึกเนี่ยคือกระจกของพลังงาน คนที่รู้สึกเบาสบายวางใจเนี่ยเมื่อพูดคำว่าฉันคู่ควร แน่นอนครับว่าเขากำลังจูนตัวเองเข้ากับคลื่นของการ manifest แล้ว ข้อห้าครับ ความรู้สึกในอดีต มันมักจะเป็นตัวโปรแกรมพลังงาน ถ้าอ้างอิงจากเรื่องของดรโจดิเซนซาเปรียบเทียบกับอับราฮัม ฮิกส์เขาก็พูดตรงกันครับ เขาบอกว่าวันนี้เราอาจจะมีร่างกายในปัจจุบันนะ แต่อารมณ์ของเราเนี่ยสิ ที่เราไม่ได้ให้อภัย ที่เราคิดมาก บางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นผู้บงการณปัจจุบันนี้ คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าความรู้สึกที่คุณเคยเจ็บ เคยผิดหวังในอดีต บางครั้งปากบอกว่าลืมแล้วไม่เป็นไรไม่เจ็บหรอกโอป้า แต่บางครั้งครับ สิ่งที่เป็นสัญญาณเล็กๆเนี่ยมันยังส่งคลื่นออกไปทุกวัน แม้เรื่องนั้นจะจบไปแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วก็สร้างแรงดึงดูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะสังเกตได้ยังไงอ่ะโอป้า เราก็อยากจะบอกคุณว่า คุณต้องสังเกตผลลัพธ์คุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณเบาสบายอย่างที่โอป้าบอก มันก็แปลว่าคุณอยู่ในคลื่นที่มีอิสระ ถ้าคุณยังรู้สึกกดดัน เครียด มันอาจจะมีแง่ใดแง่หนึ่งของชีวิตคุณที่คุณยังยึดติดอยู่ หนึ่งในนั้นครับ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของอารมณ์ในอดีตของพวกเราทุกคน ความรู้สึกที่เราเนี่ยไม่ได้ชำระล้างนะครับ มันไม่ได้แปลว่ามันจะหมดอายุนะ ความรู้สึกที่เจ็บปวดตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าตอนวัยรุ่นก็ได้ครับ มันไม่ได้มีหมดอายุครับ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม บางครั้งมันยิ่งสะสมขึ้น เพราะคุณไม่ได้ชำระล้าง โปรแกรมเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ ในร่างกายเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่านิวรอนครับ เวลาที่คุณคิดถึงมันซ้ำๆ เวลาที่คุณก็ยังมีอารมณ์แบบนั้นอยู่ มันจะฝังเป็นโครงข่ายที่แข็งแรงแล้วก็ใหญ่มากขึ้นครับ ทำให้โปรแกรมนั้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ เวลาที่เราจะเอาความรู้สึกดีเข้าไปสู้เนี่ย มันแทบจะสู้ไม่ได้ครับ จิตใต้สำนึกเราเนี่ยทำงานด้วยอารมณ์ที่ฝังลึกนะครับ หากยังรู้สึกแบบเดิมเนี่ยชีวิตแน่นอนครับ ยังวนลูปแบบเดิมแน่นอน อดีตมันคือรากฐานของคลื่นพลังงานในปัจจุบัน ข้อหก ความรู้สึกปลอมก็คือคลื่นปลอม จักรวาลไม่ตอบหรอกนะครับ คนจำนวนมากครับ พยายามแสดงออกว่าตัวเองนั้นมีความสุขนะ ในโลกภายนอก ฉันมีพลังบวกนะ ฉันเป็นคนคิดดีคิดบวก เจอคนแบบนี้บ่อยๆไหมครับ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียครับ แต่ข้างในเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความกดดัน และความรู้สึกแบบนี้ครับ ไม่สามารถหลอกจักรวาลได้ เพราะจักรวาลนั้นตอบสนองต่อคลื่นจริงเท่านั้น คลื่นพลังงานออกจากหัวใจไม่ใช่รอยยิ้มครับ ความรู้สึกที่ฝืนเนี่ยมันคือคลื่นต่อต้าน ขัดแย้ง พลังบวกหรือการคิดบวกที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากความอิ่มเต็มนะ อิ่มเต็มจากข้างในครับ คุณเคยเป็นไหมที่คุณรู้สึกดีมากๆจากข้างใน แน่นอนครับมันมีเหมือนกับแสงออร่า พลังออร่าออกมา ความรู้สึกคือเครื่องมือวัดว่าเรื่องนี้มันคิดจริงคิดเล่นของแท้หรือว่าของเทียม ข้อเจ็ด ความรู้สึกคือคำขอแบบที่ไม่ต้องพูด บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้เขียนเป้าหมายนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูด ไม่ได้สวดมนต์ยาวๆ แต่ถ้าคุณรู้สึกได้ถึงบางอย่างนะ จนหัวใจคุณเนี่ยมันสั่นสะเทือน ใจเต้นแรงครับ คือรู้สึกแบบอินอยู่ในเรื่องราวนั้นครับ ใช้ชีวิตในเรื่องราวนั้น ความฝันที่คุณต้องการ ความรู้สึกนั่นเองครับ คือคำขอที่จักรวาลได้รับทันที แม้คุณจะไม่ได้เขียน ไม่ได้พูดก็ตาม จักรวาลก็จะเริ่มจัดสรรทุกอย่างให้กับคุณ ยิ่งความรู้สึกแรงนะครับ ก็คือคำขอที่ชัดเจนมาก ความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องซื่อสัตย์กับมันนะครับ เพราะมันเป็นพลังงานที่เคลื่อนเร็วมาก ในการ manifest ทุกอย่าง จักรวาลไม่เคยทำงานพลาดครับ ในการดึงดูดอะไรก็ตามที่สเปซสปะ คุณจะต้องซื่อสัตย์ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ แล้วก็รู้สึกถึงสิ่งนั้น รู้สึกมี รู้สึกเป็น แล้วก็รู้สึกเป็นเจ้าของ การรู้สึกแทนคำพูดเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราได้ใช้ภาษาของพลังงานแล้วนะครับ การรู้สึกแทนคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรดีจริงไหม แต่อย่างน้อยเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย สิ่งนี้มันเป็นของเรา สิ่งนี้เราอยากได้มัน อันนี้ก็โอเคแล้วครับ ข้อแปด ความรู้สึกของคุณ อับราฮัม ฮิกส์บอกว่ามันคือตัวเร่ง หรืออาจจะเป็นตัวถ่วงก็ได้ในชีวิตคุณ ความรู้สึกของคุณทุกวันนั้นมันเป็นเสมือนกับพวงมาลัยรถยนต์ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมั่น คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควร คุณได้กำลังเร่งชีวิตเหยียบคันเร่งไปข้างหน้าแล้ว แต่ถ้าคุณยังรู้สึกหวาดกลัว รู้สึกว่าทำไม่ได้ ให้มันดูยากจัง มันดูเป็นไปไม่ได้ คุณกำลังดึงเบรกโดยไม่รู้ตัวครับ ความรู้สึกบวกเนี่ยจะเร่งการดึงดูด ความรู้สึกลบจะต่อต้านความเป็นไปได้ แล้ววันนี้ครับคุณรู้สึกอะไร ที่ผ่านมาคุณรู้สึกอะไร หนึ่งปีที่แล้วคุณรู้สึกอะไร กลับไปเช็คครับ แต่วันนี้ยังไม่สายไปครับที่เราจะฝึกรู้สึกให้ความรู้สึกเราเนี่ยเป็นตัวเร่งครับ วิธีการเร่งเครื่องของเรานะคือการสำนึกรู้คุณ ขอบคุณครับ เช่น ขอบคุณบ้าน เงินรถ อาชีพการงาน เงินที่คุณเคยใช้ไป เงินที่คุณมีอยู่ เงินที่กำลังจะได้รับมา ขอบคุณพ่อแม่ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ความรู้สึกวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวสร้างวันพรุ่งนี้ครับ เช่น คนที่รู้สึกว่ากลัวการขาย ก็มักจะดึงดูดแต่ลูกค้าที่ไม่ซื้อ หรือว่าลูกค้าก็หายไปก่อนจะจ่ายเงิน ข้อเก้า ความรู้สึกจากใจกลางอก คือคลื่นที่ทรงพลังที่สุด เวลาที่คุณรู้สึกบางอย่าง อะไรก็ได้นะ อย่างลึกซึ้งเนี่ย ใจกลางอกคุณเนี่ยมันเหมือนจะมันมีใจเต้นแรงไหมครับ มันเหมือนกับมันจะโล่งเบาสบาย รู้สึกอบอุ่นไหม อะไรที่มันเป็นของเราอ่ะ หรือเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของมัน เราจะรู้สึกว่าระวังใจ จริงไหมครับ นั่นคือพลังงานครับที่ออกจากใจ ที่มันเชื่อมต่อกับสนามควอนตัม สนามควอนตัมคืออะไรนะ ในภาษาจักรวาลเนี่ย สนามควอนตัมคือสนามแม่เหล็กครับ ที่มีคลื่นความเป็นไปได้ทั้งหมด และในนี้มันก็มีพลังงานแม่เหล็กครับ ที่จะออกไปดึงดูดทุกอย่าง ที่มีแม่เหล็กเหมือนกัน สีเดียวกันจะดึงดูดกัน เหล็กจะดึงดูดเหล็ก ไก่จะดึงดูดไก่ เข้าใจง่ายใช่ไหมครับ ใจกลางอกเนี่ยคือศูนย์กลางของพลังดึงดูด คลื่นจากหัวใจคุณคือคลื่นแห่งพลังของการสร้าง ความรู้สึกตรงอกเนี่ยคือความเชื่อฝังลึก พลังจากความรู้สึกตรงกลางอกจะเชื่อมจักรวาลโดยตรง เวลาคุณรู้สึกรักใครมาคนสูดหายใจ สิ่งดีๆเนี่ยก็จะเข้ามาหาโดยไม่รู้ตัว ข้อสิบ ความรู้สึกดีๆที่สม่ำเสมอเนี่ยจะสร้างความเป็นจริงใหม่ให้กับคุณได้ครับ การที่คุณรู้สึกดีแค่ชั่วคราวเนี่ยอาจจะส่งผลบ้างครับ แต่การที่คุณฝึกรู้สึกดีเป็นนิสัยสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าอยากจะได้อะไรค่อยรู้สึกดีแบบนี้ไม่เอานะครับ คุณต้องฝึกรู้สึกดีตลอดทั้งชีวิตคุณนั่นแหละเพื่อถ้าตลอดชีวิตเนี่ยคุณจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาดีไหม จากนั้นเนี่ยคุณก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้แบบไว้วางใจ คือหลายคนเนี่ยอยากจะรู้สึกดีอยากจะขอบคุณเฉพาะตอนที่ตัวเองอยากจะได้อะไร จิตใต้สำนึกเนี่ยมันทำงานสเปะสปะครับ ตลอดชีวิตโอป้าเชื่อว่าคุณอยากจะมีคนรักดีสุขภาพดีการเงินดีจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเป็นหน้าที่เลย ให้มันเป็นนิสัยที่สม่ำเสมอจะดีกว่านะครับ เพราะความสม่ำเสมอเนี่ยจะสร้างพลังงานที่ต่อเนื่องมาก อะไรก็ตามที่เราเนี่ยรู้สึกซ้ำๆ มันจะเป็นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์พลังงานครับ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนเดิมเนี่ยคือการยืนยันคำขอ ยิ่งรู้สึกบ่อย ก็เท่ากับว่าคุณได้สร้างจุดเริ่มต้นของจักรวาล เช่น คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จทุกวันเลย แม้จะยังไม่มีอะไร แต่สุดท้ายครับ คุณจะดึงดูดโอกาสที่ตรงกับเป้าหมาย ถ้าคุณรู้สึกซ้ำ คุณได้ปลูกเมล็ดพันธุ์ของจักรวาลเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกคือตัวจริงของคุณ คุณเป็นใคร นั่นเท่ากับความรู้สึกเฉลี่ยที่คุณรู้สึกทุกวัน ตัวตนคุณเป็นยังไง ก็เท่ากับคุณรู้สึกยังไงทุกวัน ความรู้สึกคือกระจกที่สะท้อนตัวตนคุณ โดยสรุปนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องอธิษฐานให้ยืดยาว ไม่ต้องฝืนพูดคำบวกทั้งวัน แต่คุณจะต้องรู้สึกให้ได้ตรงกับสิ่งที่คุณอยากมี อยากได้เงินก้อนใหญ่ รู้สึกให้ได้เท่ากับเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่เนี่ยมันดูจะ happy มากใช่ไหมถ้าคุณมีมัน ก็ต้องรู้สึก happy มากๆครับ ก่อนที่จะมีมัน โอเคไหมจักรวาลเนี่ยไม่ได้รอให้คุณรู้สึกดีตอนที่คุณได้เงินนะครับ คุณต้องรู้สึกดีมากๆ สมมุติว่าคุณอยากได้เงินหนึ่งล้านบาท มันจะรู้สึกดีมากแค่ไหนอ่ะ คุณก็ต้องรู้สึกแบบนั้น แล้วแน่นอนครับ เดี๋ยวเงินก็มาเองนะแต่ทั้งนี้ก็ต้องทำทักษะในโลกภายนอกให้ควบคู่กันด้วยนะครับ พลังงานไม่เคยโกหก จักรวาลไม่มีหูตาจมูกปาก แต่มันได้ยินคุณผ่านอารมณ์ความรู้สึก ถ้าคุณเปลี่ยนความรู้สึกได้ คุณจะเปลี่ยนโลกความเป็นจริง เพราะสิ่งเดียวที่จักรวาลเข้าใจก็คือพลังงานของคุณ ใคร get มากขึ้นพิมพ์ get ครับ และขออนุญาตแจ้งข่าวสารอัปเดตในตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์ใหม่มาแรงที่ชื่อว่า Money Faster เมื่อไหร่จะเลิกเครียดเรื่องเงินสักที เป็นการทำความเข้าใจกับโปรแกรมความเชื่อและรากทางการเงิน ตอนนี้มีเวิร์กช็อป เก้าสิบ วันเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะ ตัวนี้นะครับราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โปรโมชั่นเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ข้อที่สองครับ Become the Best ค้นพบตัวตนที่แท้จริง เป็นคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับ Identity และ Emotion นั่นหมายความว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าตัวตนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเป็นอย่างไร เราจะเรียนรู้วิธีจัดการอารมณ์ Little Voice แล้วก็การสื่อสารกับตัวเอง การปรับโปรแกรมความเชื่อ เพื่อกลายเป็นคนที่ดีที่สุด ราคาเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โปรเดือนนี้เพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น และคอร์สใหม่มาแรงคอร์สที่สามก็คือ Level Up วิธีโกงอนาคต คอร์สนี้ครับสำหรับคนที่ชอบกฏแรงดึงดูดและการ Manifest ครับ ทั้งการเขียนการพูดการสั่งจิตต่างๆ ทำอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะครับมีโปรโมชั่นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับทักบ้านเขียว S I O P P A E S A N ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ